สวัสดีค่ะนุ่นชาวสวนญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะนุ่นจะมาล้างหัวไชเท้านะคะ แล้วก็ไปตากแดดนะคะ เพื่อที่จะเอาไปทำผักดองนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ทุกคน ก็จะล้างหัวไชเท้าก่อนนะคะ นี่นะคะ ทุกคนหัวไชเท้าที่นุ่นเก็บมาจากสวนนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ นี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวล้างก่อนนะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะ อันนี้หัวกำลังแบบพอดีเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ผ่าครึ่งอย่างนี้นะคะ ทุกคน โอ้ นี่นะคะ ทุกคนเราก็จะได้หัวไชเท้าแบบนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวนุ่นจะล้างให้หมดนี่เลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะทุกคน ก็จะได้ออกมาเป็นแง่งๆแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวทีนี้นะคะทุกคน นุ่นก็จะเอาไปตากนะคะ นี่นะคะทุกคน ตากไว้ตรงนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ เสียบไปเลยอย่างนี้นะคะ นี่นะคะทุกคน ส่วนใบนี่นะคะ ทุกคน นุ่นก็จะมาตากทางด้านนี้นะคะ ใบหัวไชเท้านี่นะคะทุกคน เราก็มาตากแดดไว้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือก่อนหน้านี้นุ่นเอาตากไว้แล้วนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน นุ่นก็ตากใบหัวไชเท้าแล้วก็ตากหัวไชเท้าไว้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามนุ่นนะคะ ขอบคุณทุกข้อความทุกกำลังใจที่มีให้นุ่นนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ